่กวาดกวาดลูกกวาดต่อครับเออนี่ตัดกวาดบ้านนี่จัดกลองด้วยะนะครับลูกชายกวาดบ้านอันนี้ที่ตัํกำลังกวาดห้องเก็บของอยู่นะฮะยื้ยื้